สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกนะคะ เย็นแล้วค่ะ เราก็จะมาล้างหน้าแล้วเมื่อกี้นี่ เราก็จะมาปลูกต้นมะละกอกัน เมื่อเช้านี้ปลูกชะอมไปแล้ว เดี๋ยวตอนเย็นเรามาปลูกต้นมะละกอกันค่ะ ไป ปลูกให้เต็มพื้นที่ตรงนี้เลย พื้นที่เล็กๆ เนี่ย เราอยากปลูกอะไรเราก็ปลูก เฮาสิปลูกให้มันเต็มอยู่นี่ล่ะ อะไรอะไร เราอยากปลูกอะไรเราก็ปลูกให้มันเต็มอยู่ตรงนี้ เราอยากกินมะละกอเราก็ปลูกมะละกอ อะไรปลูกก่อนแล้วก็ขุดทิ้ง ขุดทิ้งไปเลย เราอยากกินมะละกอเราก็ปลูกมะละกอนะคะ เห็นไหม พริกแล้วก็ติดแล้ว โตแล้ว นี่เราก็ปลูกมะละกอกัน มะละกอเมื่อวานนี้ซื้อมาสามต้น เราไม่ต้องปลูกเยอะ ไม่ต้องปลูกเยอะอะไร ผักบุ้งเราก็เกิดแล้วนะ เขียวแล้ว ผักบุ้ง เราอยากกินมะละกอเราก็ปลูกมะละกอ เราอยากกินทุเรียนเราไปตลาดนะคะ เพราะว่าปลูกแล้วหลายรอบแล้ว ตายหมดเลย ถ้าอยากกินมะทุเรียนไปตลาด ได้กินแน่นอน นี่ ปลูกมะละกอ เดี๋ยวเราจะมีปลูกเงาะ ซื้อเงาะมาด้วยต้นหนึ่ง เงาะก็จะปลูกตรงนี้แหละ เพราะว่าปลูกไว้หน้าบ้าน ถ้าดูกันชัดๆ นะ มีทั้งผักบุ้ง มีทั้งต้นหอม มีทั้งพริกอยู่ในนี้นะ เคยไปอบรมมา เขาบอกว่าบ่มีหยังหงำหยังดอกแล้ววะ เฮาอยากกินอิหยังปลูกไปโลดแล้ววะ ข้อยก็สิเฮ็ดคือลาวนั่นล่ะ ก็อยากกินมะละกอ เขาก็จะได้ไม่ต้องไปเก็บไกล บ่ต้องไปขอผู้ใด แล้วก็ปลูกไว้ ดอกไม้ก็ปลูกตรงนี้ อาหารการกินผักพืชผักสวนครัวก็ปลูกตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วปลูกมะละกอ แต่ต้นเงาะเนี่ย เดี๋ยว คิดก่อนนะว่าต้นเงาะจะปลูกตรงไหน ไปดู ต้นเงาะก็จะปลูกตรงนี้แหละ แต่ว่า เดี๋ยว พิจารณาสถานที่ก่อน อยู่ระหว่างบ้าน ก็จะประมาณนี้นะ ใช่ไหม ประมาณนี้น่าจะได้นะ แต่อันนี้มันต้องขุดลงลึกหน่อย เราก็จะทำการเข้าไปในแปลง แปลงกับแปลงเฮาตัวเนาะ เออ ไผสิมาหายเนาะ เราก็ปลูก ประมาณนี้แหละ แปลงกับแปลงผักข่อย ไผสิมาหายข่อยเนาะ ข่อยเขามาเหยียบก็ได้ ปลูกไว้ มันบ่ใหญ่ก็หามาปลูกใหม่เนาะ นี่คือต้นเงาะของเรา ซื้อมาแล้ว โอ้ ถ้าซื้อมาสองต้นสามต้นนี่ ก็สิบ่มีหม่องปลูกดอกเนาะ สิปลูกซับกันไว้นี่ล่ะ แล้วก็ต้องคอยดูการเจริญเติบโตของต้นเงาะด้วย หันไปหาแสง แสงไหม แล้วมันจะสีขึ้นไปหาแสง เสร็จเรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว ออกข้างผีตัวเนาะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปหาน้ำมารดกัน เดี๋ยวเราก็จะมารดต้นเงาะกัน ปลูกแล้วต้องรดน้ำนะคะ นี่มะละกอ มะละกอสามต้น พริกวันนั้นซื้อพริกมาสองต้น ครอบครัวเล็กๆ ไม่ต้องปลูกเยอะหรอก ไม่ต้องปลูกเยอะก็อยู่ได้กินได้ แต่น้ำต้นไม้ไม่ต้องรดเยอะเท่าไหร่อ่ะ มันชุ่มเกิน เดี๋ยวมันตาย เสร็จเรียบร้อยแล้ว พอแล้วเรารดแค่นี้พอ แต่เรารดทุกวัน เรารดทุกวัน เดี๋ยวจะพาชมว่า รดน้ำต้นไม้เสร็จแล้วมีอะไรบ้าง ชีวิตก็อยู่ประมาณนี้นะ ไม่ค่อยมีอะไรมากมายหวือหวา นี่ จะชื่นชมอยู่กับพวกนี้ จะชื่นชมอยู่กับพวกนี้ นี่ ชอบมากเลย เนี่ย ชอบอยู่กับพวกนี้ดี มีความสุข ชอบ ในส่วนตัวนะเนี่ย ถ้าเวลาเป็นใบเหลืองๆ เราก็เอาออกแบบนี้ เราจะได้คอยดูแลมัน รักษา รักษาแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะตัดแต่งกิ่งออก แล้วก็ขยาย ชอบดูแบบนี้ มีความสุขทางใจ นี่ เราก็ภูมิใจเวลามันเป็นแบบนี้ หรือว่า นี่มันเป็นแบบนี้ นี่มันจะเป็นนกน้อยแล้ว เรามีความภูมิใจแบบนี้ สำหรับสิ่งที่เราปลูกเนาะ นี่ มันเป็นความภูมิใจของเรา ชอบ นี่แหละถึงบอกว่าความชอบของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน นี่ แล้วก็อันนี้ผัก นี่ผักนี้ไว้กินได้ นี่เดี๋ยวมันก็จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะ หลังจากที่มันโดนแดดแผดเผาไป ช่วงเอามาวันแรก วันแรกวันที่สองอะ เดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้ โอ้ เดี๋ยวพาไปดูผักหวานแป๊บนึง <coughs> เดี๋ยวจะพามาดูผัก นี่ ผักหวานที่บ้าน นี่ยอดยาวแล้ว สวยไหม นี่ ปลูกไว้ ถ้าไม่มีกับข้าว แค่นี้ก็อิ่มนะ แกงอะ เอาไปแกง นี่ ลวกกินกับน้ำพริก ได้ ได้ นี่ เดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย เดี๋ยวดูว่าจะหาอะไรมาปลูกเพิ่ม ชอบ เดี๋ยวน้าเสริมบอกว่าไม่ปล่อยให้ไปเดินตลาดคนเดียว <laughs> สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย